โอ๊ย ก็แค่ใบกะเพรามะเขือไม่กี่ลูก จะทำเป็นเรื่องใหญ่โตไปถึงไหนกันฮะ อย่าห่วงนักเลย ก็แค่ของกิน พูดอย่างนี้ได้ยังไง ถ้าอยากกินนักทำไมไม่ลองปลูกเองบ้างล่ะ หรือต่อให้ไม่ปลูก ก็ช่วยกันรดน้ำให้มันโตหน่อย จะได้ไม่รู้สึกว่าเด็ดของคนอื่นฟรีๆไง โอ้ยรดน้ำเหรอ ให้ฉันรดน้ำเนี่ยนะ ค่าน้ำขึ้นทุกเดือน ใครจะไปเปลืองน้ำกับผักคนอื่นล่ะ มีหญิงชราอยู่สองคนที่อาศัยอยู่ในบ้านที่ปลูกติดกัน บ้านหลังหนึ่งที่ชื่อว่ายายจืด อีกหลังหนึ่งก็ชื่อว่ายายชื่น ทั้งคู่ก็แก่ๆพอกัน แต่บุคลิกและวิถีต่างกันอย่างสิ้นเชิง ยายจืดจะเป็นหญิงชราฐานะพอมีพอกิน พอลูกสาวก็ส่งเงินมาให้ทุกเดือน บ้านของยายจืดดูสะอาดสะอ้าน ไม่มีเศษดินหรือว่ากองฟางระเกะระกะให้รกตา ยายจืดนั้นเป็นคนที่เจ้าระเบียบ ไม่ชอบเปื้อนดินเปื้อนฝุ่น และที่สำคัญไม่ชอบเสียเงินโดยใช่เหตุ โดยเฉพาะค่าน้ำค่าไฟ เธอใช้ทุกอย่างประหยัดมากจนน่าแปลกใจว่าอยู่ได้อย่างไรในยุคนี้ ส่วนยายชื่นตรงกันข้ามเป็นหญิงชราที่ไม่ได้มีรายได้ประจำ ลูกหลานก็ไม่ค่อยได้ส่งเสียอะไรมากนัก ยายชื่นก็มีลูกสาวคนเดียวที่อยู่กรุงเทพ แต่ยายชื่นก็มีหัวใจนักสู้และก็รักธรรมชาติ เธอปลูกผักไว้ริมรั้วติดกับบ้านยายจืด ทั้งมะเขือยาว ถั่วฝักยาว โหระพา และบางวันก็มีพริกมาปลูกตรงมุมเล็กๆ ทั้งหมดเธอจะรดน้ำเองทุกเช้า เหงื่อไหลใครย้อยก็ไม่เคยหวั่น เพราะถือว่าอย่างน้อยก็ได้กินของสะอาด แล้วก็ไม่ต้องซื้อในตลาดให้เปลืองเงิน แต่ความขยันของยายชื่นกลับเป็นปัญหาให้ยายจืด ผู้ที่ไม่เคยปลูกอะไรเองเลย แล้วก็ไม่พอใจอยู่ลึกๆ ยายจืดก็มักจะมาแอบเด็ดผักของยายชื่นตอนที่เจ้าตัวไม่อยู่บ้าน พอมีคนทักท้วงก็แกล้งทำเป็นเฉยๆว่าก็ขึ้นมาทางฝั่งของบ้านฉันเอง แต่เช้าวันหนึ่งหลังจากที่ฝนตกเมื่อคืน ก็ทำให้ดินริมรั้วเฉอะแฉะ แต่ยายชื่นก็ออกมารดน้ำผักเหมือนทุกวัน แต่ก็พบว่ากะเพราแปลงหนึ่งถูกเด็ดจนไม่เหลือยอด เอ๊ะนี่มันอะไรกัน เด็ดจนเหลือแต่ก้าน ยายชื่นก็พึมพำอยู่คนเดียว พอดีกับที่ยายจืดเปิดรั้วประตูบ้านออกมาอยู่ทางหลังบ้านพอดี มือยังถือถุงพลาสติกใส่มะเขือกับใบกะเพราอยู่ ยายจืด ทำไมเด็ดของฉันไปอีกแล้ว บอกกี่ทีแล้วว่าอย่ามาแตะต้อง ยายจืดก็ยักไหล่แล้วก็ทำหน้าไม่รู้ไม่ชี้ อ้าว ก็มันมาขึ้นฝั่งฉันไง มันล้นมาทางนี้เอง จะให้มันทิ้งไปหรือไงล่ะ ล้นก็จริง แต่มันก็ของฉันนี่นา ฉันเป็นคนปลูก ฉันรดน้ำ ฝนตกมาก็ยังมารดอยู่ทุกวัน โอ๊ย ก็แค่ใบกะเพรามะเขือไม่กี่ลูก จะทำเป็นเรื่องใหญ่โตไปถึงไหนกันฮะ อย่าห่วงนักเลย ก็แค่ของกิน พูดอย่างนี้ได้ยังไง ถ้าอยากกินนักทำไมไม่ลองปลูกเองบ้างล่ะ หรือต่อให้ไม่ปลูก ก็ช่วยกันรดน้ำให้มันโตหน่อย จะได้ไม่รู้สึกว่าเด็ดของคนอื่นฟรีๆไง โอ้ยรดน้ำเหรอ ให้ฉันรดน้ำเนี่ยนะ ค่าน้ำขึ้นทุกเดือน ใครจะไปเปลืองน้ำกับผักคนอื่นล่ะ โธ่เอ๋ย แค่น้ำนิดเดียวเอง รดไม่ถึง10 นาทีก็เสร็จ จะตะหนีไปถึงไหนกัน ฉันไม่ได้ตะหนีหรอกนะ แต่มันก็ไม่จำเป็นนี่ ฉันไม่เคยเดือดร้อนเรื่องผัก นี่ก็แค่ขอแบ่งๆบ้าง จะมาด่าจนหูชาไปถึงวัดเลยหรือไงล่ะ ของที่ไม่ได้ปลูกเองไม่ได้ลงแรงเอง ไม่มีใครเขาให้เด็ดฟรีๆหรอกยาย ถ้าไม่คิดที่จะช่วยปลูกก็หัดมีน้ำใจไม่เด็ดของคนอื่นได้ไหม ถ้าอย่างนั้นก็เอาป้ายไปปักซิยายชื่น เขียนไปเลยว่าของยายชื่นเนี่ยห้ามเด็ด จะได้ไม่ต้องเข้าใจผิด เออ คราวนี้ข้าจะปักแน่ละ และถ้าเห็นเด็ดอีกนะ จะเอาเรื่องให้ถึงผู้ใหญ่บ้านเลยเชียว เสียงตะโกนก็โต้เถียงกันดังลั่นทั้งซอย แม้แต่หมาข้างบ้านก็ยังหยุดเห่าแล้วก็หันมาฟังแทน ในขณะที่ทั้งคู่ก็ต่างหันหลังให้กันอย่างไม่พอใจ ในเช้าวันหนึ่งหลังจากที่มีปากเสียงกับยายชื่นเรื่องผักริมรั้ว ยายจืดก็เดินเข้าบ้านด้วยอารมณ์ที่ขุ่นมัว ขาเหยียบรองเท้าแตะดังปับปับ มือหนึ่งก็ถือถุงพลาสติกใส่มะเขือกับกะเพรา ส่วนอีกมือหนึ่งก็คว้าโทรศัพท์มือถือรุ่นเก่าที่ลูกสาวซื้อไว้ให้เมื่อปีก่อน ยายจืดก็กดหาลูกสาวทันที ด้วยสีหน้าที่เปลี่ยนไปด้วยความน้อยใจแบบแกล้งๆ ฮัลโหล ลูกโสพี่เหรอลูก เสียงยายจืดก็เต็มไปด้วยน้ำเสียงที่ดูเหมือนจะร้องไห้แต่ก็ไม่มีน้ำตา แม่น่ะ เพิ่งจะโดนยายชื่อมันด่าอีกแล้วนะลูก เสียงโสพีที่อยู่ปลายสายในกรุงเทพก็แว่วมาด้วยความตกใจ ฮะ ด่าอีกแล้วเหรอแม่ ใช่สิลูก แม่ก็แค่ไปเด็ดใบกะเพราแค่นิดเดียว จะเอามาใส่กับข้าวกินคนเดียวนี่แหละยายนั่นก็ทำเป็นโวยวายลั่นบ้านเลยนะ ทั้งที่ผักมันก็ขึ้นอยู่ตรงคันแดน มันก็เปรียบเสมือนเป็นของส่วนกลาง ใครจะเด็ดก็ได้ใช่ไหมล่ะ ยายจืดก็พูดด้วยน้ำเสียงที่เสียงออดอ้อน แล้วก็เติมแต่งเรื่องราวให้ดูน่าสงสารเข้าไปอีก แม่ไม่ได้ว่าอะไรนะลูก แต่เขาก็ทำเหมือนผักของเขาเนี่ยเป็นทองคำฝังอยู่เลยนะ แค่เด็ดนิดเดียวก็จะร้องไห้ปานจะเป็นจะตาย แล้วก็หาว่าแม่เนี่ยไปขโมยอีก ปลายสายก็เงียบไปครู่หนึ่ง ก่อนที่จะได้ยินเสียงโสภีตวาดลั่น นี่มันอะไรกันนักกันหนา ขี้งกขนาดนั้นกะเพรามันก็แค่ไม่กี่บาทเชียนางบ้านข้างๆนี่มันก็เกินไปจริงๆยายเชิดก็รีบเติมเชื้อทันที ใช่แล้วลูก แม่เองก็ไม่ได้อยากที่จะมีปัญหานะ แค่ขอเด็ดนิดเดียวก็หาว่าแม่เนี่ยไม่ช่วยรดน้ำไม่ปลูกเองบ้าง แล้วยังจะมาเด็ดของเขาอีก แม่เนี่ยนะก็แก่แล้ว จะไปให้ขุดดินหลังขดหลังโก่งกับเขาได้ยังไงล่ะ เสียงโสภีก็เริ่มที่จะรุ่มร้อนขึ้นมาทันที แม่ไม่ต้องห่วงนะ เดี๋ยวโสภีจะกลับไปคุยกับมันเอง นี่แค่ผักบ้านๆยังจะห่วงอะไรกันนักกันหนา คนเราอยู่ติดกันแท้ๆทำไมไม่มีน้ำใจเอาซะเลยอ่ะ ยายจืดก็ยิ้มมุมปากเบาๆทันที ก็แม่น่ะนะ ไม่อยากให้มันบานปลายหรอกลูก แต่ถ้ามันจะเอาเรื่องแม่ขนาดนี้นะ แม่ก็ทนไม่ไหวเหมือนกัน แม่แก่ๆกินผักสักนิดก็ยังไม่มีสิทธิ์เลยเหรอ หนูไม่ยอมหรอกแม่ เดี๋ยวจะให้มันรู้ซะบ้างว่าบ้านเราเนี่ยอย่ามารังแกกันง่ายๆ จ้ะลูก แม่แค่มาระบายนั่นนะโสภีไม่ต้องถึงกับมาทำร้ายเขาหรอกนะ เสียงรถยนต์สีบรอนซ์จอดอยู่ที่หน้าบ้านยายชืด เบรกดังเอียด ก่อนที่หญิงสาวผิวขาวผมยาวตรงในชุดกางเกงยีนกับเสื้อยืดสีดำเปิดประตูรถออกมาแล้วก็พรวดพราดออกมา ใบหน้าของเธอบึ้งตึงแล้วก็เต็มไปด้วยความหงุดหงิด โสภีลูกสาวคนเดียวของยายจืด หญิงสาววัย30กว่าๆเดินพุ่งตรงไปยังแนวคันรั้วที่เต็มไปด้วยพืชผักสดเขียวที่เพิ่งปลูกเรียงรายอย่างเป็นระเบียบ มะเขือถั่วฝักยาวกะเพราโหระพา แต่เพียงไม่นานความเป็นระเบียบก็จบลงทันที เอาให้มันจบๆไปซะเลย โสภีสบถในลำคอ ขณะที่เธอใช้มือเปล่าๆจับกอกระชากขึ้นอย่างแรง เสียงรากฉีกขาดดังกรอบแกรบ โอ๊ยตายแล้ว หนูทำบ้าอะไรของหนูเนี่ย เสียงร้องของยายชื่นก็ดังลั่นมาจากลานหน้าบ้าน ยายชื่นก็เดินมาอย่างไวพร้อมกับตะโกนวิ่งออกมาด้วยสายตาที่ตกใจ พวกเนี้ยฉันปลูกเองกับมือนะ มีสิทธิ์อะไรมาถอนของฉันเนี่ย โสภีก็ไม่ยั้งมือทั้งกะเพราทั้งถั่ว ถูกโยนกระจายราวกับใบไม้แห้ง สิทธิ์ของฉันก็คือต้องมาเคลียร์ปัญหาเรื่องไร้สาระของแม่ตัวเองไง แล้วพวกคุณก็มีแต่ปัญหาแบบเด็กๆไง โอ้ยอีหนูเอ้ย ผักนิดเดียวถึงก็ต้องเหยียบย่ำกันขนาดนี้เชียวเหรอ ฉันไม่ใช่คนรวยนะ ไม่ได้มีเงินทองมากมายเหมือนบ้านเธอ นี่มันอาหารของฉัน แล้วเธอมาถอนเล่นอย่างกับผักริมถนนอย่างนี้หรือ งั้นก็ไปปลูกให้พ้นรั้วสิป้า อย่ามาปลูกตรงคันแดนกลาง แล้วก็หาว่าคนอื่นขโมย เรื่องแค่นี้ฉันต้องกลับมาเคลียร์เรื่องโง่ๆอีก เสียงด่าทอดังลั่นไปทั่วหมู่บ้าน เพื่อนบ้านใกล้เรือนเคียงหลายคนก็โผล่หน้าออกมาจากหน้าต่าง บางก็แง้มผ้าม่าน บางก็แอบยืนฟังเงียบๆ แล้วแม่เธอล่ะ เธอเคยฟังฉันบ้างไหมว่าแม่เธอทำอะไรไว้บ้าง ไม่ใช่ว่าแค่เด็ดอย่างเดียวนะ มันเด็ดทุกวัน มันถอนทุกที แถมยังไม่เคยช่วยรดน้ำแม้แต่ครั้งเดียว แม่ฉันอายุมากแล้วจะให้มาแบกน้ำรดน้ำผักทุกเช้าอย่างเงี้ยเหรอ ถ้าไม่อยากให้ใครเด็ดก็อย่ามาปลูกติดรั้วสิคะ งั้นฉันก็จะปลูกให้มันเห็นอีก ฉันจะเขียนป้ายใหญ่ๆเอาไว้เลยนะว่าของยายชื่น ใครก็ห้ามเด็ด โสภีก็หน้าแดงด้วยโทสะ แต่ก็สะบัดมือสะบัดผม เดินกลับไปที่รถแล้วก็ปิดประตูดังปัง ก่อนที่จะขับรถออกไป เพียงไม่กี่วันหลังเหตุการณ์ ข่าวคราวก็ลอยลมไปถึงกรุงเทพ ผ่านเสียงเล่าจากเพื่อนบ้านที่โทรไปหาลูกยายชื่นด้วยความเห็นใจ แก้ว แม่ของเธอถูกถอนผักจะหมดเลยนะ เห็นนั่งเงียบๆอยู่หน้ารั้วตั้งแต่เมื่อวาน พี่ว่าเธอกลับมาดูแม่หน่อยนะ อ้าว แม่โดนอะไรเหรอคะ แก้วขมวดคิ้วแล้วก็วางโทรศัพท์ลง ใจเธอเริ่มไม่สงบ รีบลางานจองรถตั๋วโดยสาร แล้วก็มาถึงบ้านในคืนวันนั้นเลย ในเช้าวันรุ่งขึ้น แก้วก็ใส่เสื้อเชิ้ตแขนยาวธรรมดากับกางเกงผ้าสีอ่อน เดินออกมาที่หน้าบ้าน ยายชื่นนั่งซึมอยู่บนเก้าอี้ไม้ หน้าเหี่ยวย่นมองพื้นเหมือนคนที่จะหมดแรงพูด แม่ไม่เป็นอะไรใช่ไหมเนี่ย แก้วนั่งลงข้างๆ แล้วก็เอื้อมมือจับแม่เบาๆ ยายชื่นก็ถอนหายใจยาว แม่ไม่คิดเลยว่าคนมันจะใจร้ายได้ขนาดนี้ ถอนหมดเลยลูกไม่ถามสักคำ แก้วก็นั่งฟังเงียบๆ ปล่อยให้แม่ระบายความน้อยใจ ค่อยๆไหลออกมาจากคำพูดของหญิงชรา หนูฟังอยู่นะคะ แม่อยากพูดอะไรแม่ก็พูดเถอะ หลังจากที่พูดจนหมด แก้วก็พยักหน้าช้าๆก่อนที่จะลุกขึ้นยืน แม่คะ หนูว่านะเราควรที่จะทำรั้วกำแพงขึ้นมาเถอะ หนูนะเก็บเงินไว้ตั้งหลายปี แม่อยากปลูกอะไรแม่ก็ปลูกในพื้นที่ของเราเลยค่ะ จะได้ไม่ต้องไปแตะใคร แล้วก็ไม่มีใครมาวุ่นวายกับเราด้วย ยายชื่นก็เงยหน้าขึ้น ดวงตาสั่นระริกทันที ลูกจะทำจริงเหรอ มันต้องเสียเงินเยอะมากเลยนะ แม่ไม่ต้องห่วงหรอกค่ะ หนูตั้งใจเก็บไว้ใช้กับแม่อยู่แล้วล่ะ ถือว่าเป็นของขวัญให้แม่สบายใจไงคะ ไม่นานนัก ช่างก่อสร้างก็เริ่มลงมือสร้างกำแพง โดยกำหนดความสูงไว้อยู่ที่ระดับหัวไหล่ ไม่สูงล้ำจนปิดกั้นแสงแดดแล้วก็สายตา แต่ก็ชัดเจนว่าเป็นเขตคันแดนแยกพื้นที่ เมื่อผนังอิฐแดงฉาบปูนเริ่มสูงทีละช่วง เสียงจิจ๊ะก็ลอยมาตามคาด แหม จะทำรั้วทั้งทีทำไมไม่ทำให้มันสูงไปเลยล่ะจ๊ะ จะได้ไม่ต้องเห็นหน้ากันอีก หนูว่านะคะ เห็นหน้ากันน่ะดีแล้วล่ะค่ะ จะได้รู้ว่ายังมีคนที่ปลูกผักโดยที่ไม่ต้องขโมยของคนอื่น แล้วแก้วก็หันไปตอบด้วยรอยยิ้มบางๆ แต่แววตาก็คมกริบ โอ้โห คำพูดดีเหลือเกินนะ ลูกใครนะนี่ พูดจาน่ารักไม่แพ้แม่เลยนะ ยายชื่นก็เดินมาแบบเงียบๆ แล้วก็พูดข้ามรั้วว่า ฉันก็ยังดีใจนะ ที่รั้วมันยังไม่สูงพอที่จะบังสายตา ไม่อย่างนั้นนะ ฉันคงไม่ได้เห็นสีหน้าคนที่เคยเด็ดผักฉันไปทุกวัน แหม เอาเถอะยายชื่น กำแพงแค่นี้ก็ไม่ได้กั้นเสียงกั้นตาหรอก จากนั้นแก้วก็ยื่นบัวรดน้ำให้กับแม่ แล้วก็ยิ้มบางๆ แม่อยากปลูกอะไรแม่ก็ปลูกเลยนะคะ ที่ตรงนี้เป็นที่ของเราแล้ว ยายชื่นก็ยิ้มตอบรับทั้งน้ำตา รั้วใหม่ไม่ได้สูงนัก แต่สำหรับเธอมันคือพรมแดนแห่งศักดิ์ศรีที่ลูกสาวมอบให้ เสียงฟ้าร้องคลื่นคลั่นมาตั้งแต่ตี 5เมฆดำทะมึนบดบังฟ้าราวกับพายุ บ้านยายชื่นหลังเล็กๆ เพิ่งจะสร้างรั้วปูนแยกแดนหมาดๆ ต้องมาเผชิญบทบาทกับทดสอบใหม่ น้ำฝนได้เทกระหน่ำไม่หยุด เสียงกระทบหลังคาดังราวกับตะโกนใส่หัว ยายชื่นนั่งตัวงออยู่ในบ้าน พยายามที่จะเอาผ้าใบมาปิดรอยรั่วที่พื้น แต่ไม่ทันได้ทำอะไรให้เสร็จ เสียงสาดน้ำจากด้านข้างก็ดังขึ้น เสียงดังโครม มวลน้ำมหาศาลก็พุ่งมาจากชายคาของบ้านยายจืดที่อยู่ชิดติดกัน น้ำฝนที่ไหลลงมาก็ข้ามมาที่รั้วราวกับก๊อกแตก มันท่วมพรวดพราดเข้ามาที่ลานบ้านของยายชื่นในทันที โอ้ยตายแล้ว ผักฉัน ยายชื่นก็ร้องลั่นเมื่อเห็นต้นกะเพราต้นถั่วฝักยาว และมะเขือเทศ ที่ปลูกเอาไว้อย่างทนุถนอมกำลังจะถูกน้ำซัด รากลอยโพงออกมาทีละต้น เธอพยายามที่จะใช้ไม้กวาดยาวๆปาดน้ำออกจากบ้าน แต่ยิ่งปาดก็เหมือนจะยิ่งถาโถม ฝนหยุดตกประมาณ8 โมงเช้า แต่ความเสียหายก็ไม่ได้หยุดตามน้ำ ยายชื่นก็ก้มหน้าก้มตากอบน้ำออกจากบ้าน ใบหน้าที่นิ่งสงบตอนนี้ก็เต็มไปด้วยความสลดและความโกรธ และแล้วเสียงที่เธอเกลียดที่สุดก็ได้โผล่ออกมา แหม บอกแล้วไงว่าจะปลูกอะไรใกล้รั้วนัก ฝนมันก็ช่วยล้างให้หมดนะสิ ยายจืดก็ยืนกอดอกอยู่บนชายคาระเบียง ยิ้มแค่นๆ พูดกระแนะกระแหนราวกับว่าเอาน้ำมาสาดให้สะใจ น้ำฝนเนี่ยมันมาทางนี้เองนะฉันไม่ได้ทำอะไรเลยสักนิดเดียว ถ้าผักมันจะปลิวมันจะเละอะไรยังไงก็ถือว่าเป็นบุญเก่าแล้วก็เวรเก่าก็แล้วกันนะ คำพูดนั้นราวกับเหล็กร้อนที่ทิ่มเข้าไปในหัวใจของยายชื่น ยายชื่นก็เงยหน้าขึ้นมองข้ามรั้วที่ยังคงเปียกชื้น เธอรู้ดีว่าน้ำมันจะไหลมายังไงทำไมถึงไม่เคยคิดที่จะเบี่ยงรางน้ำออกไปทางด้านอื่นบ้าง อ้าวก็ฉันทำบ้านของฉันในที่ของฉัน ใครจะไปรู้เลยว่าน้ำมันจะไหลไปทางทิศไหน แหม ต่อไปก็ลองปลูกผักในกระถางบ้างสิจะได้หอบต้นไม้วิ่งหนีน้ำได้ง่ายๆหน่อย จากนั้นยายจืดก็หัวเราะอย่างสะใจแต่เสียงหัวเราะนั้นไม่ใช่เสียงขำขัน แต่มันคือมีดที่ทิ่มแทงใจยายชื่นให้ลึกขึ้นทุกคำ ยายชื่นเม้มปากแน่นไม่ได้พูดอะไรอีก หันกลับไปกอบน้ำต่อทั้งน้ำตาถึงอยากจะตอบโต้แค่ไหนก็ทำอะไรไม่ได้เพราะรู้ดีว่าชายคานั้นอยู่ในเขตบ้านของเขา ยายชื่นก็โทรหาลูกสาวทันทีในเช้าวันรุ่งขึ้นเสียงโทรศัพท์ที่ปลายสายฟังดูเหนื่อยแต่ก็มั่นคง ลูกเอ๋ยแม่ว่านะเรื่องนี้คงจะไม่จบแค่คราวเดียวหรอกนะ ฝนปีนี้มันยังอีกยาวถ้าปล่อยเอาไว้เนี่ยบ้านเราต้องท่วมแน่ๆเลย ลูกสาวก็เงียบไปครู่หนึ่งก่อนที่จะตอบว่า งั้นแม่ไม่ต้องห่วงนะเดี๋ยวหนูจะจัดการเอง หนูจะขอกู้เงินจากกองทุนที่ออฟฟิศก่อนนะคะเอามาทำรั้วให้มันสูงกว่าชายคาบ้านเขาไปเลยจะได้จบสักที รถช่างพร้อมวัสดุก่อสร้างก็ได้มาเทียบอยู่ที่หน้าบ้าน เสียงเคาะปูนตอกเหล็กดังไปทั่วซอย รั้วปูนที่เคยสูงแค่หัวไหล่ก็เริ่มต่อเติมให้สูงขึ้นเรื่อยๆสูงจนพ้นหัวของคนที่เดินผ่านไปผ่านมา และมันก็สูงเลยไปจนถึงระดับชายคาของยายจืด จนกระทั่งเสียงฝีเท้าดังตึกตึกตึกของโสภีก็ได้ปรากฏขึ้น ทุกคนก็หันมามองโสภีเดินเข้ามายืนตรงกลางลานคอนกรีตตาก็จ้องไปที่ลูกสาวของยายชื่นอย่างแข็งกร้าว นี่คุณรู้ใช่ไหมว่ารั้วสูงขนาดนี้มันจะบังลมหมดและบ้านฉันก็ต้องร้อนตับแตกนะสิ รู้ค่ะแต่ก็รู้ด้วยว่าบ้านฉันน้ำท่วมเนี่ยเพราะว่ามาจากหลังคาบ้านคุณมันก็ต้องแก้กันแบบนี้ละค่ะ แต่รั้วแบบนี้มันเกินไปมันเหมือนเอาคืนเหมือนตั้งกำแพงมาประชดน่ะ ก็มันเป็นสิทธิ์ของฉันฉันสร้างในที่ของฉันแล้วบ้านคุณล่ะคะ ตั้งรางน้ำไว้ยังไงอะถ้ากลัวร้อนนักอะก็เบนรางน้ำออกไปให้พ้นรั้วสิคะแค่นั้นเอง นี่คุณจะให้ฉันเสียตังค์ทำรางใหม่อย่างนั้นเหรอ แล้วฉันไม่ต้องเสียเงินเลยเหรอคะผักที่แม่ฉันปลูกเอาไว้ก็เสียหายน้ำเข้าบ้านจนแม่ฉันต้องตักอยู่คนเดียวคุณว่าแฟร์เหรอ การเถียงทั้งสองคนก็เริ่มรุนแรงขึ้นสีหน้าของช่างทั้งสามคนก็เริ่มที่จะลังเล ช่างคนหนึ่งก็หันมาถามว่าเบา ไม่ทราบว่าจะให้ต่อไหมครับ ลูกสาวยายชื่นก็หันไปตอบทันทีทั้งเสียงหนักแน่น ต่อค่ะทำให้เสร็จตามแบบถ้ามีปัญหาก็ให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาเคลียร์กับฉันเองก็แล้วกัน โสภีที่ยืนนิ่งด้วยแววตาที่เดือดดาลกำหมัดแน่นแต่ก็ยังไม่พูดอะไรต่อก่อนที่จะหมุนตัวกลับบ้านอย่างแรง โสพีเดินกระฟัดกระเฟียดออกจากบ้าน หลังจากที่เห็นช่างและลูกมือกำลังก่อกำแพงอย่างต่อเนื่อง โดยที่ไม่สนใจคำห้ามของเธอ เธอสะบัดผ้าพันคออย่างแรงและตะโกนอย่างเสียงกล้าว่า หยุดเดี๋ยวนี้นะ ถ้ายังต่ออีกก้อนหนึ่งแล้วก็ฉันจะแจ้งกำนันให้มาไล่พวกเธอออกให้หมด ในขณะที่เธอพูดไป มือขวาก็ล้วงเข้าไปหยิบมีดพับจากกระเป๋ากางเกงโดยที่ไม่มีใครเห็น เธอไม่ได้ชักออกมาขู่ตรงๆ แต่ก็กำแน่นอยู่ในมือ สีหน้าของเธอเดือดดาลจนลูกช่างถึงกับชะงัก ลูกสาวของยายชื่นก็รีบก้าวเข้ามาขวาง นี่คุณโสพีทำไมถึงทำแบบนี้ล่ะคะ มันเป็นสิทธิ์ของเรานะ เราจะป้องกันน้ำจากชายคาของบ้านคุณที่มันไหลเข้ามาท่วมบ้านเราขนาดเนี้ย ไม่ใช่เรื่องผิดซะหน่อย คุณโสพีผมน่ะซื้อปูนซื้อทรายไปหมดแล้วนะ มันเป็นงานเหมาน่ะ ตกลงกันแล้วว่าจะจ่ายตอนเสร็จงาน แต่ผมหยุดตอนเนี้ย ผมขาดทุนยับเลยอ่ะ และแบบเนี้ยจะผมทำไงอ่ะ โสพีก็ตาแข็งทันที เธอก้าวพรวดเข้ามาจนถึงใต้แนวนั่งร้าน ฉันไม่รู้หรอกว่าเธอตกลงอะไรกันไว้ แต่ถ้าต่อแม้แต่ก้อนเดียวนะ ฉันจะเอาเรื่องแน่ ช่างก็อึ้งทันที แต่ก็ยังคงยืนกรานเสียงแน่น แต่ผมก็ต้องกินต้องใช้เหมือนกันนะพี่ ขอคุยกันดีๆดีกว่าครับ อย่าใช้อารมณ์เลย ลูกสาวยายชื่นก็พยายามที่จะควบคุมสถานการณ์ นี่คุณกำลังจะข่มขู่เขานะคะ เอามีดมาทำไมอ่ะ แล้วช่างจะรู้เรื่องอะไรด้วยไหม จะไปโกรธเขาทำไมล่ะคะ โซฟีก็กัดฟันกรอด ตะโกนลั่น ก็พวกเธอนั่นแหละจงใจทำรั้วสูงขนาดนี้เพราะอยากจะกันฉัน อยากจะแก้แค้นที่น้ำชายคาฉันไปท่วมผักเธอใช่ไหมล่ะ เสียงก็ดังขึ้นจนเพื่อนบ้านเริ่มแง้มประตูออกมาดู ความวุ่นวายก็เริ่มกลายเป็นเรื่องใหญ่ จู่ๆเสียงรถมอเตอร์ไซค์ก็ดังขึ้นมา ก่อนที่ผู้ใหญ่บ้านจะมาจอดตรงหน้าบ้านพอดี เอ้ยหยุดก่อน นี่เกิดอะไรขึ้นกันเนี่ย ผู้ใหญ่บ้านก็ร้องเสียงดัง แล้วก็ก้าวเข้ามาระหว่างโสพีแล้วก็ช่าง โสพีลดอาวุธก่อนดีกว่า นี่จะเอาเรื่องกันถึงเลือดตกยางออกกันเลยหรือไงอ่ะ โสพีก็หายใจแรงตัวสั่นด้วยความโกรธ แต่สุดท้ายก็ค่อยๆเก็บมีดเข้าไปในกระเป๋า ผู้ใหญ่บ้านก็หันไปทางลูกสาวของยายชื่น ส่วนคุณน่ะ ถ้ารู้ว่าจะก่อรั้วสูงขนาดเนี้ยก็ต้องมาคุยกับผมก่อน เพราะมันกระทบเพื่อนบ้าน เรื่องเนี้ยต้องมีคนกลางไกล่เกลี่ย ไม่งั้นน่ะวุ่นวายกันไปใหญ่เลย ทุกคนเงียบกริบ เหลือเพียงแต่เสียงลมหายใจถี่ๆของโสพี และก็เสียงหอบของช่างที่เพิ่งจะรอดจากสถานการณ์ตึงเครียดที่สุดในชีวิตของเขา หลังจากเหตุการณ์ทะเลาะกันอย่างรุนแรงในวันนั้น ผู้ใหญ่บ้านก็ได้เข้ามาเป็นคนกลางและเสนอแนวไกล่เกลี่ยกันอย่างเป็นธรรม เขาบอกอย่างเสียงหนักแน่นว่า รั้วสูงแบบนี้มันไม่เหมาะสมเลย มันจะทำให้คนอื่นเดือดร้อน แล้วก็ไม่ใช่เรื่องถูกต้องตามสามัญสำนึกด้วย ถึงจะมีสิทธิ์ก็เถอะนะ แต่ก็ต้องเคารพความเป็นเพื่อนบ้านกันด้วย จากนั้นผู้ใหญ่บ้านก็หันไปหายายจืด ส่วนยายจืดน่ะชายคาบ้านเธอน่ะมันยื่นไปใกล้รั้วมากเกินไปจริงๆ น้ำฝนถึงได้ไหลไปบ้านคนอื่นอย่างนี้ไง ถ้าไม่ติดรางน้ำใหม่หรือว่าเบี่ยงน้ำไปทางอื่นก็ถือว่าไม่มีความรับผิดชอบนะ ทั้งสองฝ่ายก็ต่างพยักหน้ารับปากผู้ใหญ่บ้านเป็นอย่างดิบดี แต่ในใจก็ไม่มีใครยอมใครเหมือนกัน เมื่อเวลาผ่านไปเป็นเดือนรั้วอิฐที่ก่อไว้ครึ่งหนึ่งก็ยังคงตั้งค้างอยู่แบบนั้น เศษเหล็ก เสาและถุงปูนเปล่าก็ถูกวางกองไว้ริมกำแพง รอวันที่จะขนออก แต่วันนั้นก็ไม่เคยมาถึง ส่วนยายจืดก็มองดูทุกเช้า คอยดูว่าลูกสาวของยายชื่นจะมาเก็บของเมื่อไหร่ เพื่อยืนยันว่าจะไม่ต่อเติมอีก ขณะเดียวกันบ้านยายชื่นก็ไม่วางใจเช่นกัน คอยสอดตามองไปที่บ้านของยายจืด ว่ารางน้ำใหม่ที่ผู้ใหญ่บ้านพูดถึงจะเริ่มถึงเมื่อไหร่ แต่ก็ไม่มีใครลงมือ ไม่มีอะไรเกิดขึ้น ต่างคนต่างเฝ้ารอดูกันอยู่ ไม่มีใครคิดที่จะเป็นฝ่ายเริ่มจริงๆ กระทั่งคืนหนึ่ง ฝนตกลงมาอย่างหนัก ฟ้าร้องคำราม น้ำก็เทกระหน่ำมาจากหลังคาบ้านอย่างไม่ปราณี รางน้ำเก่าๆที่เคยผุกร่อนของยายจืด ก็ไม่สามารถรองรับปริมาณน้ำได้อีกต่อไป สายน้ำก็ยังพุ่งผ่านไปยังเหมือนเดิม คราวนี้มันมาอย่างตั้งใจมาทำลาย น้ำถลายลักเข้าสู่ห้องครัวของยายชื่นอย่างรวดเร็ว เธอกำลังเตรียมอาหารเย็นไม่ทันได้ตั้งตัว พื้นบ้านที่เปียกลื่นก็ทำให้เธอลื่นล้มตรงบริเวณที่มีปลั๊กที่เสียบพ่วงกันเอาไว้กับเครื่องปั่น มือของยายชื่นก็เผลอไปแตะโดนสายไฟที่เปียกน้ำ ไฟช็อตแล่นผ่านร่างกายของเธอ เสียงแหบแห้งของยายชื่นก็ร้องขึ้นมาเบาๆ ก่อนที่จะเงียบไปในชั่วพริบตา และฝนก็ยังตกต่อไป น้ำก็ขังสูงขึ้นเรื่อยๆ ร่างของยายนิ่งก็นอนแน่นิ่งอยู่ในน้ำ ไม่มีใครรู้ ไม่มีใครเห็น รุ่งเช้าผ่านไปเกือบ 18 ชั่วโมง ลูกสาวของยายชื่นที่อยู่กรุงเทพก็โทรหาแม่ เพราะว่าแม่ก็ไม่ได้รับสายเหมือนทุกๆวัน เธอจึงโทรไปหาเพื่อนบ้านข้างๆ ให้ไปดู และสิ่งที่พบก็คือร่างของยายชื่นที่นอนเสียชีวิตอยู่กลางบ้าน น้ำท่วมถึงเอว และร่างของยายชื่นก็บวมอืดจากการจมน้ำนานข้ามคืน เพื่อนบ้านหลายคนที่มามุงดูต่างก็ตกใจและก็สะเทือนใจ ไม่มีใครคาดคิดว่าสงครามเย็นของเพื่อนบ้านที่ไม่มีใครยอมถอย จะนำมาซึ่งความตายอันโดดเดี่ยว ผู้ใหญ่บ้านได้แต่ยืนกุมขมับอย่างหมดแรง เมื่อเจ้าหน้าที่ชันสูตรแจ้งว่าเสียชีวิตจากไฟช็อตเพราะน้ำท่วมถึงปลั๊กไฟ ไม่มีการแจ้งข้อหากับใคร เพราะไม่มีใครทำอะไร แต่นั่นก็คือปัญหา ไม่มีใครทำอะไรเลย สุดท้ายรั้วก็คงยังไม่เสร็จ รางน้ำก็ยังไม่ได้เปลี่ยน และเสียงฝนในยามค่ำคืนนั้นก็กลายเป็นเสียงสุดท้ายที่ยายชื่นจะได้ยิน
จากประสบการณ์ของมีบุ้งนะคะ ก็คือเราจะไม่ใช้รั้วเดียวกัน เราจะสร้างรั้วในพื้นที่ของเรา ห่างจากคันที่เนี่ยประมาณสักฟุตหนึ่งฟุตหรือ2 ฟุตก็ได้นะคะ จากนั้นเราก็สร้างกำแพงของเราขึ้นมา มันจะหมดปัญหาเรื่องน้ำชายคาข้างบ้าน แล้วก็ถ้าเราปลูกต้นไม้ชิดกำแพงมันก็จะไม่มีปัญหาค่ะ